มีการ์ดบวกแปดทั้งหมดห้าสิบใบครับถีบเข้าไปที่ใบหน้าดิการีน่าเนี่ยเนี่ยเขาเติมเป็นแสนดูคุณให้เขาดิ ดูคุณให้เขาดิไอเอาจริงใบละหมื่นเนี่ยมันมันควรจะตัดไออีเอ็ดได้ทิ้งได้แล้วนะเนี่ย ให้มันรู้โอ้อีเอ็ดอีกแล้วมันหมดตัวให้ขนาด อย่าบอก ผมไม่เอาสองไม่ติดโอ้ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น เอ็ม ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับแถมยังมีบริการดึงนักเตะหายากบริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับกิจกรรมใหม่หลังจากอัพ patch ใหม่ประจำกลางปี สองพันยี่สิบสาม ครับไม่ว่าจะเป็นการอัพนั้นอัพนี้เนี่ยเราก็มีรีวิวให้ดูเป็นที่เรียบร้อยก็ลองไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับกิจกรรม Collection of ยี่สิบสอง ยู ซี แอล นั่นเองฮะ กิจนี้ก็ในทุนของเราอย่างสมาร์ทเนี่ยก็ใส่ไปเลย สามหมื่น นั่น สามหมื่น นั่น
สามหมื่นนั่น
เองนะครับกับกิจกรรมนี้แล้วก็สมาร์ทเติมสะสมมาทั้งหมดที่เรียกว่ากิจนี้นี่คือจัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มโอ้โหแล้วก็คือการที่แบบว่าใครที่อยู่ top หนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะได้การ์ดนี้เลยฮะเชลซีลิเวอร์พูลเริ่มต้น stat หนึ่งร้อยนั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละใบนี้คัดสรรมาอย่างดีทั้งนั้นด้วยแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็จะไปอวยทางด้านปี homegrown หรือเป็นนักเตะที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาชุดใหญ่นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมี epic กับ legend แล้วก็เก็บตั๋วเพื่อแลกฝั่งด้านซ้ายมือด้วยนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า สามหมื่น เนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างเลยครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันครับเราไปกันที่การ์ดเงินกันก่อนเงินตอนนี้เนี่ยมีอยู่ หกหมื่นสี่พัน ล้านเนาะเดี๋ยวเราเปิดทั้งหมดกันว่าเราจะได้สักเท่าไหร่กันเชียว สามแสนสามหมื่นล้านแล้วกันครับตีกลมๆแล้วกันนะครับสามแสนสามหมื่นล้านเนี่ยแล้วก็ได้โอ้โหการ์ดใบนี้คือเอาง่ายคือต้องเติมหมื่นหนึ่งอะถึงจะได้การ์ดเชลซีตรงนี้โอ้โหเรียกได้ว่ายากอยู่เหมือนกันนะครับการ์ดบวกแปดเรามีทั้งหมดสาม สาม สามเป็นเก้าใบนะครับมีการ์ดบวกแปดทั้งหมดห้าสิบใบครับโอ้โหใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อแบบว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันหน่อยแล้วกันครับช่วงนี้นี่บอกเลยว่าไอคอนนี่มาแรงมากสำหรับใครที่อยากทำให้เป็นไอคอน The Moment นั่นเองนะครับก็ถือว่ามีไอคอนไว้ก็ดีเหมือนกันแล้วเปิดมาเป็นไอวอรี่โค้ดกองหน้าโอ้โหดิดิเย่ด็อกบาร์น่าจะหมื่นล้านพอดีปะ ด็อกบาร์ครับอุ้ยร้อยสิบสองเอ้ยพลังด็อกบาร์ขึ้นไหมเนี่ย แต่ส่วนมากเนี่ยพลังจะขึ้นนะครับโซคราเตสก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับโอ้โหแล้วเปิดใบแรกมา walk out อย่างนี้นี่สบายแล้วนะวันนี้เนี่ยแล้วก็เป็นปี homegrown ก็คือปีที่แบบว่าเป็นดาวรุ่งขึ้นมาชุดใหญ่นั่นแหละก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละครับแล้วก็โอ้แต่ว่าการ์ดคือเอาจริงเนี่ยการ์ดดีเยอะเหมือนกันคือช่วงนี้เนี่ย rate ออกดีมากนะครับหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยโอ้กิจกรรมนี้ดีนะดีจริง หน้าใครที่อยากเป็น member กันอยู่ที่หน้าช่องเลยครับผมลองไปดูได้เลยครับหน้าช่องนะมันจะมีคำว่าสมัครอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าต้อง on ในคอมนะครับเปิดการ์ดที่แบบอันนี้ก็แล้วกันการ์ดบวกสามถึงบวกแปด โอ้โหพี่ขอสิบใบรวดเลยแล้วกันใบนี้พี่ว่ามันโอกาสออกน่าจะน้อยนิดนึงอ่ะสิบใบรวดเลยแล้วกันครับนิฟสอง เอ็น จี ไม่ต้องมานะเอา อี บี เอส มา เฮ้ยเอา อี บี เอส จริงนะน่ะฝรั่งเศสกองหน้าโอ้โหเบนเซม่าเหรอ เบนมาเหรอ โอ้โหเบนเซม่าครับผมเออได้เรื่องได้เรื่องเบนเซม่าแล้วก็เป็นโอเซนแล้วก็เป็นบวกเจ็ดโอ้โหบวกเจ็ดเยอะอยู่เหมือนกันแต่ยังดีนะเบนเซม่ามาอย่างนี้เขาเรียกว่าส่งสัญญาณที่ดีเออส่งสัญญาณที่ดี ไปสามใบครับ ขอแจ่มๆงามๆแล้วกันกิจเนี้ย อี บี เอส อีกแล้วครับไฟมาอีกฮะ อังกฤษ กองหลังเฟอร์ดินานด์ไหมล่ะ โซโอ้โหแคมเบลอีก เฮ้ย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 ดวงมาดีนะนี่ดวงมาดีนะนี่มาเป็นตรงนี้เนี่ยโอ้โหดวงมาอย่างนี้สบายแล้วสบายแล้วดวงมาอย่างนี้โซแคมเบลครับกองหลังอาร์เซนอลเปิดมาดีเปิดยังไงก่อนแต่ว่าใบนี้คือต้องบอกว่ามันไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรมากสักเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบปีแคป อี บี เอส แต่ส่วนมากมันจะเป็นปีเก่าแล้วอะแต่จริงเนี่ยไม่ค่อยอยากได้ดีนะตอนต้นเพราะว่าถ้ามันได้ดีตอนต้นตอนท้ายไม่มีอะไรดีแล้วนั่นน่ะ มาครับ อี บี เอส อี บี เอส มาบ่อยครับเป็นเวลครับโอ้โหประตูเวลแดนนี่วาร์ดเหรอ หรือเฮนเนซี่เหรอ เวนเฮนเนซี่ครับผมบวกแปด แล้วก็ได้เป็นโอ้โหเดซยี่ไคโชเวียกโอ้โหต่างๆนานาครับอีกสามใบฮะแค่ walkout ก็ดีใจแล้วนะการ์ดใบนี้ไม่ต้องขออะไรเยอะแล้วเป็น อี ยี่สิบเอ็ดครับโอ้โหไม่มีแล้ว walkout อ่ะ เป็นคิเลนทิปเปียเบดเวดแล้วก็โอ้โหลามี่นี่มาทุกกิจลามี่มาทุกกิจอ่ะเราเปิดใบนี้ก่อนละอันนี้การ์ดการันตีบวกแปดแบบชิวๆเลยอ่ะถ้าพูดง่ายๆคือ การ์ดเกลืออะไรกว่าเอาไม่ได้ของดีหรอกใบนี้ดูทรงนะดูจากทรงนะ การ์ดเกลือการ์ดเกลือเอ้ยไม่โอ้โห แอล เอช เยอรมันครับกลางลุกเยอรมันกลางลุกนี่โทมัสมุลเลอร์นะเนี่ย มุลเลอร์เอ้าในใบนี้สองหมื่นนี่ก็ยังถือโอเคนะนี่มันก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่หรอกมั้งมุลเลอร์มุลเลอร์การ์ดร้อยหนึ่งโอกาสนี้ทีเด็ดนะนี่การ์ดนี้ทีเด็ดนะนี่แสนล้านยังไม่มาเลยนี่ครับ
Okay.
ใบแรกครับแคป อี บี เอส อี ยี่สิบเอ็ด ใบนี้ E เออ อี บี เอส นี่ได้ลุ้นครับถ้า อี บี เอส เนี่ย โปรตุเกส โอ้โหโปรตุเกสกองหลังครับโจเซ่ฟอนเต้คือถ้าเป็นแบบว่าปี อี บี เอส เนี่ยมันได้ลุ้นอยู่แล้วเพราะมันแพงถ้าเป็นปีพวก อี ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ไปครับโจเซ่ฟอนเต้เนี่ย รักรักจะจุ่มหน้าให้ เพียงเข้าที่หน้าครับ ปีแคปโอ้โห อี ยี่สิบเอ็ด นี่หมดลุ้นแล้วไม่ต้องลุ้นเลย อี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีอะไรอังกฤษครับกลางลุกด้วยฟิลโฟเดนเนี่ยนี่ ไม่โอ้ยว่าที่นักเตะแมนยูหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูยื่นไปทั้งหมดห้าสิบล้านแต่เชลซีต้องการเจ็ดสิบล้านนะครับก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูแล้วกันว่าเมสันเมาส์เนี่ยเหมาะสมกับค่าตัวเจ็ดสิบล้านหรือเปล่านะครับโอ้โหนี่เรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่ากำลังวุ่นวายกันอยู่เลยนะตอนนี้นะครับเมสันเมาส์เนี่ยใบนี้คือแบบว่า คือต้องบอกใบนี้เนี่ยสิบสองใบเนี่ยมีโอกาสได้ของดีโคตรเยอะเยอะแบบมากๆเปิดใบแรกขู่ไปก่อน ขู่ไปก่อน โป๊ะโอ้ยอีเอ็ดนะ เอ้ยใบแรกครับ ผมเอ็มมามาอีกแล้วนี่เห็นว่าเราชอบนี่เมสันเมาส์นี่มาบ่อยนะครับ ไปอีกใบครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่ปีมาดริด แอล เอ็น นี่ออกเป็นว่าเล่นนะสะพัดเลยนะช่วงเนี้ย เฮ้ยแล้วเป็นสปอตไลท์ครับฝรั่งเศสกอง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้โหโอ้โหลองเล่ไม่ฝรั่งเศสในหัวนี่คิดเป็นสล็อตเตอร์แบกแต่ลืมไปสล็อตเตอร์แบกมันอยู่เยอรมันเนาะ เริ่มมองลองเล่ครับอดีตกองหลังของบาร์เซโลนาด้วยตอนนี้ก็มาเล่นให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยนั่นเองนะ เฮ้ ตกใจเลยดิใบต่อไปฮะสปอตไลท์มาแล้ว แอล เอ็น ไปไอ้น้อง ปัง โอ้โหปีครับครับฮอลแลนด์ประตูฮอลแลนด์ ประตูฮอลแลนด์สเกลเบิร์กเหรอสเกลเบิร์กบวกแปดครับผม
มาเดลิน
ดูทีไม่น่าขอบคุณมากน้องเซย่านะครับขอบคุณ donate ด้วยนะครับเป็นมาสเกลเบิร์กนะอดีตผู้รักษาประตูจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมด้วยนะฮะเอาจริงตัวนี้นี่เรียกได้ว่าไม่เหนียวเลยนะเนี่ยถ้าใครเล่นเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่า patch นี้มันจะเหนียวหรือเปล่าเพราะเล่น patch ที่แล้วเนี่ยโอ้โหโดนยิงยับต้องถามไอ้เบสเลยนะถ้าเป็นเงี้ยมาทุกงานเจ้าของไอดีบอกมาทุกงานไอ้สเกลเบิร์กเนี่ยสปอตไลท์ครับโอ้โหสปอตไลท์ปีดีแต่ไม่มาครับเป็นเพาโรเปสเท่านั้นครับ ก็เป็นผู้รักษาประตูจากทีมชาติสเปนด้วยนั่นเองนะครับไปครับใบต่อไป ซึบ โอ้โหยี่สิบสอง เอ็น จี โอคาเอ้ยตัวนี้เอาจริงเนี่ยเป็นเพชรในตมอีกนะพี่เคยเล่นยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล ด้วยสำหรับฐานะโอคาฟอร์นะกองหน้าจากไลซิกเนี่ยเล่นดีนะเนี่ยเล่นดีนะเนี่ยโอคาฟอร์เนี่ย ไปครับ เออโอ้โหยี่สิบสอง เอ็น จี ครับโอ้โหทีมชาติอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโคเน่ปะเนี่ยโคเน่ปะเนี่ย เลียวลา ดูคูเล่นะจะมาโคเน่อะไรแหละโดคูเล่ครับผมแหมไม่ใช่นะครับนี่โดกูเล่ครับหรือดูกูเล่นั่นเองครับก็น่าจะเป็นกองกลางของคริสตัลพาเลซหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วกันนะครับผม กดไปงามๆ ปืบ โอ้โห บี ที บี นะไอวอรี่โค้ดกลางรับเฮ้ยลอยคีนเหรอ
พี่บังนะครับ
โอ้โหลอยคีนบอกโอ้ยขอบคุณ donate ด้วยนะจากน้องบังนะผมขอบคุณน้องบังด้วยเอ้ยไม่ใช่ไอวอรี่โค้ดดิไอแลนด์ดิฮะแม่จะไปไอวอรี่โค้ดขออภัยด้วยนะเป็นไอแลนด์นะครับเป็นรอยคีนนะครับกลางรับถ้าเป็นกองหน้าแบบว่าอีกทีมชาติหนึ่งนี่เป็นดีดีเย่ด็อกบาร์เลยนะฮะแม่ เกือบไปเกือบไปหรือเปล่าหรือเปล่ากดไป ปืบโอ้โหแล้วยี่สิบสอง เอ็น จี นี่มาอย่างบ่อยเออ บี ที บี ครับ เยนสตอนเอ้ยไม่ใช่ยอนสโตนเฮ้ย แอล เอ็น ไม่มาเลยนะเนี่ยโอ้ อี เอ็ด อีกแล้ว โอ้ แอล เอ็น โอ้โหโรดิ โรดิเกสด้วย
ขอให้คมคมครับ
ขอให้คมๆครับพี่ขอบคุณมากถ้าได้สปอตไลท์เดี๋ยวเดี๋ยวทักไปหาเดี๋ยวทักไปหาให้ได้สปอตไลท์ขอบคุณ donate จากน้องการด้วยนะขอบคุณมากๆครับผมเปิดต่อเปิดต่อไม่รอนะจ๊ะ เปิดต่อไม่รอนะจ๊ะโอ้โหเราเป็น บี ที บี ด้วย โอ้โหกิกิโก้คาซิย่าครับเอาเราโอ้โหแล้ว แอล เอ็น ไม่โผล่เลยนะน่ะโอ้ อี เอ็น อีกแล้ว แอล เอ็น ไม่โผล่เลย แอล เอ็น ไม่โผล่เลยอะ แอล เอ็น นะครับ แอล เอ็น นะครับ ยี่สิบสอง เอ็น จี อีกแล้วโอ้โหจบจัด ลาฟองนะลาฟอง โอ้โห หกใบเน้นเอ้ยไม่ใช่เก้าใบเน้นๆแต่กิจนี้มันดีอยู่ที่แบบว่ามันไม่มีพวกปีเก่าๆออกมาบ่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเป็นโอ้โห อี บี เอส อีกแล้ว โอ้โหโรแบร์ตปีเลส นี่ยังไม่มีแสนล้านแบบลั่นออกมาให้เราแบบว่าได้เห็นเป็นบุญตาเลยนะ ปีแคปครับสเปนก็ ราอูไปราอูไหมล่ะ เออเออแสนล้านหลุดมาดิเออราอูไปหน่อยมันต้องอย่างนั้นดิ นึกว่าจะไม่มานะนึกว่าจะไม่มา ลาองลาอูอ่ะนะ โอเคยังถือว่ามาอยู่ยังถือว่ามาอยู่ลาอูกอนซาเลสไป ปืบโอ้โห อียี่สิบเอ็ดอีกแล้ว อียี่สิบเอ็ดนี่เป็นปีหนึ่งที่แบบว่าไม่ค่อยอยากได้เพราะมันไม่ค่อยได้ลุ้นอ่ะโอ้ยแล้วเป็นปีกซ้ายอีซินเย่ถ้าเป็นปีกขวาเกียร์ซ่าครับ อีซินเย่โอ้โหบวกเจ็ดด้วย คุณน้องนัททิวด้วย donate เดี๋ยวดูให้นะครับถ้าปีกขวานี้เคียซ่าครับปีกซ้ายนี่อิซินเย่นะครับโอ้โหแต่บวกบวกเจ็ดงี้ก็ เรียกว่าเอาละหกใบสุดท้ายจากบ้านเดอะสตาร์คนฟ้าขวาดาวเออเปิดขั้นเวลาก่อนใบนี้ขั้นเวลาก่อนใบนั้นนี่คือแบบว่าต้องเอาแล้วแหละ สามใบไปก่อนยี่สิบสองยู top ร้อยสวัสดีทุกคนด้วยอาริกาโตโอเซอิมัส ปืบยี่สิบสองยูสเปน สเปนกลางรับนี่โรดี้ครับเฮ้ยโรดี้มันแพงนะนี่ เออโรดี้ขึ้นสองด้วยนะครับ สามหมื่นหกพัน ครับโรดี้บาสโตนี่แล้วก็เป็นอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับแบ็คขวาจากเบนเฟก้าเออก็พี่มันก็ไม่แย่นะนี่ได้แต่ตัวดีๆนะเนี่ยสามใบเน้นๆสวัสดีครับพี่ตอดตอดไหนล่ะชื่ออะไรเหรอครับ <laughs> ชื่ออะไรเหรอเอาละใบนี้เราไม่พูดเล่นนะพี่บอกเลยพี่เป็นคนที่แบบว่าจริงจังกับการเปิดการ์ดมากใบนี้ใบแรกทักทายไปก่อนจุ๊บจุ๊บ ปึ๊เฮ้ย เอ้ย บี ที บี อยู่นะ เยอรมันกองหลัง เยอรมันกองหลังแล้วเป็นนิโคลัสชูเล่บวกเจ็ดเจ็ดเจ็ด บวกเจ็ดมาทำไมไอ้บ้านนี่อายเลยเนี่ยมาบวกแปดก็ได้มั้งมันก็ไม่แพงเนาะลูกพี่เอ้ย เซ็งว่ะ เอาละใบต่อไป อย่าลืมนะน้องๆการกดไลค์เป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางสปอตไลท์ครับผมโอ้โห เฮ้ยอย่าให้มันมันเกลือขนาดนั้นเลยเหรอใบละหมื่นนะนี่ โอ้ ดูมันให้นี่มันควรจะบวกแปดเพื่อนมันไม่ใช่บวกหกแล้วบวกแปดนะนะนี่มาบวกหกอะไรโอ้โหน่าเกลียดจัด โอ้ ถามจริงหล่ะกาลีน่า นี่มึงจะหลอกแดกจนถึงห้าปีเลยเหรอ โอ้กาลีน่าเอ้ยเนี่ยเติมเป็นแสนตอนนี้เป็นไงแสนสาหัสไหมล่ะดูหน่อยใบเนี้ยกาลีน่าอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะใบเนี้ยโอ้โห โอ้ ฮุมเมลราคาถูกด้วยเนี่ย โอ้ ดูมันให้ใบละหมื่นดิ เนี่ยเขาเติมเป็นแสนดูคุณให้เขาดิ ดูคุณให้เขาดิ โอ้โหเติมเป็นแสนแล้วดูคุณให้เขาดิจะเกตหน้ากาลิน่าให้ดิถีบเข้าไปที่ใบหน้าดิกาลิน่าเนี่ย ให้มันรู้โอ้ยเบียดอีกแล้วมันหมดตัวให้ขนาด อย่าบอก ผมไม่เอาสองไม่ติดโอ้ โอ้ยอมยอมยอมกาลิน่าโอ้โห นี่ใบละหมื่นนะเว้ยนี่กูฝันหรือเปล่าเนี่ยฮุมเมลสองใบติดเนี่ย โอ้โหเจริญพรญาติโยมเลยจังหวะนี้โอ้ย โอ้ยขอร้องละเอ้า ไปจบข่าวจบจบไปวันนี้พอกันทีกาลิโน อีกแล้วอีเบ็ด มันไม่มีตัวให้แล้วเหรอกูถามจริง มันไม่มีตัวให้แล้วเหรอโอ้ โอ้ มันไม่มีแล้วเหรอถามจริงโอ้ ได้เท่าไหร่วะเนี่ยได้เงินมาสามแสนสองโอ้โหแสนมาอยู่สองตัวเอาขอบวกก่อนดิ เอาจงได้มาทั้งหมดหนึ่งล้านล้าน โอ้โหสามหมื่นหนึ่งล้านล้านนี่ถือว่าน้อยเลยนะเอาจริงหนึ่งล้านล้านนี่ถือว่าน้อยแล้วนะแบบว่าหลังๆมาเนี่ยนี่คือเราบวกถึงแค่สองหมื่นล้านนะคือโอ้โหเรียกว่าน้อยเลยนะลาโอนี่น่าจะขายได้ครับแล้วก็เมสันเมาส์ก็น่าจะโอ้โหน่าจะขายได้อยู่มั้งก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับกิจนี้ Collection of ยี่สิบสอง ยู ซี แอล ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นกิจกรรมใหม่ก่อนที่จะเป็นกิจกรรมครบรอบห้าปีนั่นเองนะครับกิจนี้เนี่ยอยู่ถึงวันไหนวะเนี่ยกิจนี้อยู่ถึงวันที่สิบห้านะครับเออก็หวังว่าวันที่สิบห้าไวๆแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจนี้ค่อนข้างที่แบบว่าเป็นไปในทิศทางที่แย่นะทุกคนสังเกตด้านหลังไหมเห็นไหมกุลลงกุลิตแบ็คฮอกแบ็คแฮมซีดงซีดาเนี่ยไม่มีไม่ออกฝากไว้ด้วยละกันใครที่กำลังจะคิดว่าจะเติมกิจนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้เจอใหม่คลิปหน้าบายครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ